โอ้ วันนี้เสี่ยตั๊กบรรทุกขี้ไก่ครับ มาดูเสี่ยตั๊กบรรทุกขี้ไก่วันนี้ โอ้เต็มคันครับสูงเลยครับ โอ้เสียงท่อเปลี่ยนไปอีกแล้ว แวะเข้ามา ดูรถเสี่ยตั๊กครับบรรทุกขี้ไก่เข้าไร่วันนี้ แซงไม่ได้ครับ ตามหลังครับ โอ้เสียงเปลี่ยนอีกแล้วนะครับสงสัยเปลี่ยนท่อใหม่แล้ว ขี้ไก่เหมาคอกนะครับ วันนี้วิ่งขี้ไก่เหมาคอกโอ้กลิ่นแรงเลย ตามหลังแล้วแซงไม่ได้ครับ ไปแล้ว บรรทุกขี้ไก่เข้าไร่นะครับแตนสี่ล้อใหญ่ วิ่งสบายสบายชิวๆนะครับ เอามาลงแปลง ที่เคย บรรทุกอ้อยนะครับ เอาใส่ อ้อยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เป็นขี้ไก่ ฟาร์มครับเหมา คอกเหมาฟาร์มก็ เสียงเพราะๆครับ กลิ่นแรงมากเลยครับขี้ไก่ เต็มคอกเลยนะครับ ใส่มาเต็มคอกเลยครับ แซงไม่ได้นะครับ ไม่มีทางแซงเลย เนี่ย จัดมาใหม่แล้ว ไก่เต็มคอกเลยนะครับทุกเข้าไรน่าจะไปใส่ป่าอ้อยครับ ท่อลูกใหม่แยะ วิ่งสบายๆเลยครับ ไม่ต้องระวังอะไรเหมือนตอนใส่อ้อยหรอก โอ้ยอ้อยกำลังรัดตอเลยครับ ค่อยๆเข้าไปเลย แม่ เป็นหมาย่องหมากระโดดเลยเอ้า ดูเสี่ยตั๊กบรรทุกขี้ไก่ วิ่ง ผ่านไร่ครับไร่อ้อย แสนสี่ล้อใหญ่เนาะ อ้อยรัดแล้วครับ ได้ ตัดรากแล้วนะ โอ้ พูนๆ มาเลยครับ สบายสบายเลย สบายมาก ก็จะใส่กระจกนาซาก็ไม่ใส่สักที เดี๋ยวตัก ก็ไม่รู้ว่าขี้ไก่หนักกี่ตันเนาะ รู้แต่ว่ารถเดิน วิ่งเข้ามานี่สบายสบายเลย มาแบบสบายสบาย แล้วดินแข็งด้วยนะครับ นานแล้วครับตัดอ้อยนานแล้ว เบิ้ลจังเลยได้ท่อใหม่เนี่ยเนาะ อ้าวเกือบติดที่ซ้ายอีกแล้ว ปล่อยลงไปเที่ยวหนึ่งแล้ว เนี่ยลอยลงเที่ยวหนึ่ง อันนี้ผมผ่านมาแวะเข้ามานะครับได้ยินเสียง คุ้นๆ สไตล์การขับรถคุ้นๆนะเสียงเนาะ เลยเข้ามา ก็เลยได้ ตามหลังอย่างที่เห็นนะครับ ดัน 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 โอ้ท่อนี่ได้ใจจริง เหมือนจะวิ่งง่ายกว่าอ้อยกว่ามันเนาะ ใช่ เบากว่าหรือเปล่า เออจึ๊บ สโลนะครับสโลเข้ากลาง ถ้าไม่มีสโลมันก็จะตะกุยตะกุยรอบมันเร็ว ได้ที่แล้ว ปูนเลยครับ เอาดับเครื่องไว้แท้
ฮะ
ดับเครื่องไว้แท้
มันอยากดับเนาะ ไม่ดับไม่ได้เดี๋ยวเขา
แล้วท่อใหม่แล้วเบิ้ลใหญ่เลย
ไม่ได้เบิ้ลมันก็ดัง แหมจำเสียงได้ซะด้วย
โหกัน ว่าเสียงคุ้นๆเนี่ย ครับรถสไตล์นี้มีใครนะเสี่ยตั๊ก
ไม่จะตัวบอกแล้ว เดี๋ยวมันจำได้ นี่มัน
กี่เที่ยวกี่เที่ยว
ฮะ
กี่เที่ยว
นี่สองเที่ยวแล้ว สี่ห้า
เหมาคอกนะ เหมาคอก เดี๋ยวไปดูท่อใส่ใหม่แล้วครับ ปีนี้เป็นใบที่3ที่4แล้วมั้งนี่ ใส่มาใหม่ครับ
เขาบอกของดีอยู่ไม่นาน
เห็น ไอตัวเข็นมันขายไปแล้ว
ไปแล้ว ตอนนั้นไปแล้วไปดีแล้ว ผมบอกได้อยากได้เจ็บ
ได้แจ่ม
เพิ่งไปดาวมาแล้วเนี่ย
มาตั้งไหนตั้งไหน
ฮะ
มาตั้งไหน
ถิ่นฐานบ้านเกิดเลย
กี่ตันเนี่ย
ฮะ
กี่ตัน
มีจากไหน
4 ตันหนึ่งไหม
เอ๊ะ
ประมาณ4 ตันนะ ขี้ไก่เต็มคอก ลงขี้ไก่กันนะ วิ่งคันเดียว
ครับ วันนั้นไปเข็นมันกันวันนี้
เข็นไหน
ฮะ
เข็นไหน
เข็นนั่นเด้อตรงทางไปไล่พี่บัว ทิศทาง ไปสามมัน
ของใคร
ของ หลาน ที่พี่บัวเนี่ยผมว่าเช่า เป็นรุ่นสาม
มีใครอยู่นู่น
ฮะ
มีใครอยู่
ใช่
ใครอยู่นู่นมั้ง
ก็โต้ง ใช่ไอ้ดำ 3,000 ที่เขาบอกเก็บเยอะแล้ว
เขา ไม่ใช่เขาไล่ออกจากทีมงานแล้วเนี่ย
ประมาณนั้น เขาบอกรถไม่แรงเน้นท่อเนาะเน้นเสียงเนาะ
เขาบอกไม่แดงใช่ไหม
วิ่งไม่ทันเขาเนาะแต่อาศัยเสียง
อาดมาแน่นๆเลยครับพี่ไก่
เขาไล่ออกจากแก๊งแล้ว
ไล่ออกจาก <laughs> ลูกพี่ใหญ่โดนไล่ออก โอ้เสียตักโดนไล่ออกจากทีม
เขาไล่ออกแล้ว วิ่งไม่ทันเขาเนาะ
โอ้ เสียงเหมือนกันนะ ใช้คน คุยเขี่ยครับ ต้องขยับรถหน่อยละ ครึ่งคันละ ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับนี่
โอ้โห โอ้
กล้องมืดครับ ติดตามแม่
ฮะ
ติดตามแม่
นี่เด้อ เขาบอกคู่เด้อ
บอกคู่
ใส่ยันหลังคา
กลัวเขาว่าหน่อยเนี่ย
ฮะ
กลัวเขาว่าหน่อยเนี่ย ใช้ไม้แทงนะครับ อันไหลลง
เจ้าก็ให้เขาดูแท้ๆ ลำบากผมสบาย ให้เขาดู
ไม่ลำบาก มันไม่ได้เงินเด้ ทำอะไรไม่ลำบากนะ
ก็จะซื้อเปียกัน ขอเขาว่า เนาะ เดี๋ยวก็ที่ว่าเลี้ยงลูกเขาไม่ใหญ่
แน่ ไปเอาเที่ยวใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ไปเอาเที่ยวใช่ไหม
โอ้ ไปไหม หมดหวันนะวันเนี้ย ยันค่ำ สี่ห้าเที่ยวแล้ววันนี้
โอ้ ไม่ไปด้วยหรอก
ฮะ
ไม่ไปด้วยหรอก
ไปเนี่ย จะพาไปเที่ยวเนี่ย
โอ้ ลงเสร็จแล้วครับ ใช้ไมคโครสองคัน
<laughs>
ใช้ไมคโครสองคัน เสร็จแล้วครับ
หาใส่
ก็ไม่นานเนาะ
ดำน่ะมันเคยตัว
แล้วอันนี้ทำไมไม่ใส่เนี่ย เนี่ย
พัง
พัง
พังก็ เราซื้อใหม่ละ มีแต่ขีดใส่เสาเลย
หมดสภาพ
เดี๋ยวซื้อหัวใส่เอา เอาบ้านผมดีกว่าเนาะ ดังดี
จัดไปจัดไป ว่าไป
อ๋อ คนสาวลงทางเนาะ
อยู่อะไรก็สวนมันจะไหนสาวไหน
อ๋อเวลาวิ่งเห็นหมอกเห็นมันเลาะทางเด้อเลิกโรงเรียนแล้วหน้าโรงเรียน ขอกระดาษดีๆ รถเขาไม่เล่นแรงดอกเขาเล่นเสียง ไม่งั้นเขาจะเรียกรถคุณภาพเนาะ ผมก็เยอะ ถ้ากระบอกเดียวก็ลงน้ำหน่อย
ก็จัดมาใหม่ ก็จัดมาใหม่ ภูมิใจ
แค่นิดแค่เสียงมันก็บ่งบอกแล้วดังไม่ดัง
เสร็จแล้วครับ วันนี้ไปวันนี้หลายเที่ยวอยู่ วันนี้ เดี๋ยวตักบรรทุกขี้ไก่นะครับ เขา โดนปลดออกจากกลุ่ม บรรทุกมันเข็นมัน เขาวิ่งขี้ไก่กันเดียว